คน เห็ดผึ้งชมพูเนาะสาวเปีย
ค่ะเห็ดผึ้งข้าว
แบบดอกใหญ่ๆที่เก็บอะครับเห็ดผึ้งข้าวชมพู
สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนดูดิ
โอ้โหใหญ่มากเลยค่ะเห็ดละโงกขาว
โอ้โห เห็ดละโงกขาวเนี่ยทุกคน โอ้ถ้าตูมจะขนาดไหนสาวเปีย
โอ้ยเป็นร่มเลย
โอ้โห ใหญ่มากมาครับทุกคน เห็ดละโงกแดงดงทุกคน โอ้สีสวยมาก
แต่ออกน้อยเนาะ
ผมชอบมากเลยนะครับทุกคนเห็ดละโงกแดงดงเนี่ยสีแบบ แดงอ่ะ แดงก็แดงจริงๆเลยครับ
สวยเลยค่ะ
เห็ดแดงก่อดอกแรกเนี่ยผมไม่ได้เก็บมานานเลยครับทุกคน โอ้ยเจอดอกแรกก็เจอดอกสวยเลย
ดอกใหญ่มาก
โอ้ยทุกคนเห็ดหลังเขียว
เนี่ยแหละค่ะ
สวยมาก
เป็นดอกสวยๆเลย
ทุกคนดูดอกเห็ดดิครับ โอ้ย ออนซอนเห็ดมากเลยทุกคน
เขียวๆเลยค่ะ สวยๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยครับ วันนี้ก็วันที่ 18 นะครับ เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับ ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ก็มาเลาะหาเห็ดผึ้งเหมือนเดิมครับทุกคน เห็ดก็เริ่มถอยแน่แล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อครับ แต่ว่าเมื่อวานเราได้เห็ดแดงเนาะ เห็ดแดงหนา เห็ดขาวอยู่เนาะ
ค่ะ
ดอกสวยๆ ผมว่าเห็ดมันน่าจะมีออกต่ออยู่นะครับ แต่ว่าเห็ดพวกเห็ดผึ้งเห็ดละโงกก็เริ่มซาแล้วครับ เริ่ม ไม่มีให้เก็บแล้วครับ พอได้เล็มอยู่นะครับ แต่ว่าห่างๆเลยครับ จะน้อยกว่า 3-4 วันที่ผ่านมาครับ แต่ว่าฝนมันตกทุกวันครับ ดินมันชุ่ม ผมว่าโอกาสที่เห็ด ออกต่อมันมีเยอะครับผม เอาละครับทุกคนมาดูดอกแรกแห่หมาของสาวเปียกันครับ วัน
วันนี้แอบมาดูเห็ดผึ้งข้าวขาขนค่ะ
นี้สาวเปียพาแอบมาดูเห็ดผึ้งข้าวขาขนครับ
ไม่รู้จะออกใหม่หรือว่ายังไงเนาะ ดอกยังเล็ก
ไม่รู้ออกใหม่หรือว่ามันออกต่อมาแต่ว่าออกนิดเดียวเนาะ
ๆใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมาลองเดินหาดูครับทุกคน เอาละครับทุกคน มารอลุ้นกับบ่าวไทยกับสาวเปียต่อครับ ว่าวันนี้พวกผมจะหมานเห็ดอะไรบ้างครับ มากันเลยครับอุ้ยหรือว่ามันเกิดใหม่อีหลีล่ะสาวเปีย
อาจจะออกใหม่ค่ะแต่อาจจะออกไม่เยอะเนาะ
รอลุ้นกันครับทุกคนว่ามันจะออกเยอะหรือเปล่าอุ้ยดอกนี้สวยมากทุกคน อุ้ยโดนแมลงกินขาเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ฝนก็ตกทุกวี่ทุกวันเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดมันโดนฝนบ่อยๆมันก็ไม่สวยเหมือนกันนะครับโดนน้ำโดนอะไรบ่อยๆก็เปื่อยแน่อยู่ครับ เอาทุกคนดอกแฝดครับผม อุ้ยยังสมบูรณ์อยู่เลย ดูท้องหน่อยสาวเปีย
สวยๆเลยค่ะ
ทุกคนนี่ดูดิสวยๆเลยครับ
สาวเปียวว่าออกใหม่แน่ๆเลยแหละค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน ออกใหม่แท้ๆแหละทุกคนผมว่า โอ้ยขายาวมาก
ตรงนี้มีแต่ดอกสวยๆขาสวยๆนะคะ
มันมีสองที่เนาะที่หาเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็ดผึ้งข้าวขาขน
ออกใหม่แน่ๆเลยแหละค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ
โอ้ยทุกคน
โอ้ยขา
ดอกใหญ่ดอกตูมครับดูดิสวยมาก
ขาสมบูรณ์มากเลยค่ะ
โอ้ยอ่อนตอนดอกน้องทุกคน
นิ้วโป้งเนี่ย
<coughs> เห็ดผึ้งชมพูเนาะสาวเปีย
ค่ะเห็ดผึ้งข้าว
แบบดอกใหญ่ๆที่เก็บอะครับเห็ดผึ้งข้าวชมพู
สวยมากเลยค่ะ
เห็ดผึ้งอีตันครับทุกคน หรือเห็ดผึ้งตับเต่าเนาะสาวเปีย
ค่ะ
โอ้ยดอกยังสวยๆอยู่เลยเนาะ
ยังสวยอยู่ค่ะออกใหม่
ทุกคนดูดิ
โอ้โหใหญ่มากเลยค่ะเห็ดละโงกขาว
โอ้โห เห็ดละโงกขาวนะเนี่ยทุกคน โอ้ถ้าตูมจะขนาดไหนสาวเปีย
โอ้ยเป็นร่มเลย
โอ้โห ใหญ่มากมาครับทุกคน ผึ้งอีตันทุกคน
หรือว่าเห็ดผึ้งตับเต่าค่ะ
โอ้ยมาดูอีกสองดอกจะได้หรือเปล่าเนี่ย
ฝนตกค่ะถ้าฝนไม่ตกน่าจะได้ทุกดอกอยู่ค่ะ
ฝนมันตกทุกวี่ทุกวันเนาะ
ค่ะ
ตกไปเลยๆครับผมเห็ดก็เปื่อยหมด ได้อยู่นะ
ได้อยู่ค่ะ
ถ้าไม่ตกเลยครับดอกจะแข็งนะครับ มาครับทุกคน ขอหน่อยนะเจ้าหอยทาก เราขอดอกนี้เถอะมันสวยเหลือเกิน นะครับแย่งน้องครับทุกคน โดนฝนเนาะโอ้แต่ดอกยังสวยๆเลยทุกคนดอกแข็ง
ไม่รู้ว่าจะออกใหม่หรือว่ายังไงค่ะ
เห็ดผึ้งไข่ครับผมหรือเห็ดผึ้งขาว
สวยๆเลยค่ะ ดอกแน่นๆ
แน่นมากเลยครับเห็ดผึ้งไข่ ผึ้งมองทุกคน
หรือว่าเห็ดผึ้งน้ำอ้อยค่ะ
อร่อยมากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
หวานๆเลยครับ เห็ดผึ้งแดงหนังแตกทุกคนมืดมากเลย เห็ดผึ้งดำทุกคน
โอ้ยมดกัด
เจอเห็ดแดงครับทุกคน
แดงหนาค่ะแบบนั้นก็แกงอร่อ้ยค่ะ
โอ ยดูขาทุกคน <coughs> อย่างที่เราคิดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
จะเป็นเห็ดดินออกต่อเนาะ จะเป็นเห็ดแดงเห็ดขาวเห็ดหลังแร่เห็ดองนก
จะเป็นเห็ดพวกเห็ดแบบนี้แหละค่ะออกต่อจากเห็ดผึ้ง
กำลังออกนะครับทุกคนมีแต่ดอกสวยๆ
เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่มีใครได้เนาะ เพิ่ง
เมื่อวานได้ดอกสวยๆอยู่ครับทุกคนจะได้น้อย
เมื่อวานได้น้อย วันนี้ขึ้นเต็มที่เลยแหละค่ะ
ทุกคนดู ดอกสวยๆเลยทุกคน กำลังเกิดใหม่ นี่ทุกคนดู ดอกสวยๆเลย
อ๋อมีตรงนี้ด้วย ดอกเล็ก
นี่ทุกคน
สีชมพูเลยค่ะ
แกงอร่อยอยู่นะครับทุกคนเห็ดดิน ช่วงเห็ดออกก็เยอะถ้าเป็นเห็ดดินเห็ดอะไรแบบเนี้ยครับ สนใจก็สั่งได้นะครับทุกคน
ใครที่ชอบกินเห็ดแบบนี้เนาะ เห็ดแบบนี้อร่อยนะคะ
กำลังออกครับผมมาครับทุกคน โอ้ยวันนี้มีแต่ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
นี่ครับทุกคนอีก3ดอก เห็ดแดงหนาเนาะ
ใช่ค่ะเห็ดแดงนะ
หนาสมชื่อครับทุกคนดอกหนาๆขาใหญ่ๆ ดูดอกนี้ทุกคนดอกใหญ่มัน โอ้ยถ้าไม่โดนฝนจะสวยกว่านี้เนาะสาวเปีย
ใช่ค่ะน้องออกมาโดนฝนแล้วค่ะ
เห็ดดินมันเปราะด้วยครับทุกคน เดี๋ยวโง่ขาวบานแล้วทุกคน โอ้ย มันจะตูมใหญ่ๆ ถ้าตูมใหญ่ๆมากนะทุกคน เห็ดผึ้งดำครับทุกคน
โอ้โหขายาว
โหทุกคนดูดิเห็ดผึ้งดำครับ
มาหมวก
ดูก็หมวกกันน็อก สวยมากเลยทุกคน มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ
อีกดอกนึงค่ะ อื้อหือ
ผึ้งดำครับผม
ดอกน่ารักมากเลยค่ะ
ผึ้งดำไปแล้วครับทุกคน ดอกนี้สวยมาก มันตุ๊กตาเลยครับทุกคน
ดอกน่ารักมากเลยค่ะ
เห็ดละโงกแดงดงทุกคน โอ้สีสวยมาก
แต่ออกน้อยเนาะ
ผมชอบมากเลยนะครับทุกคนเห็ดละโงกแดงดงนี่สีแบบ แดงเลยอะ แดงก็แดงจริงๆเลยครับ
สวยๆเลยค่ะ
โอ้ทุกคนมันออกน้อยเอาไปเหลือทุกคน
เข้ามาเก็บไปก่อนแล้วเนาะ
ที่ละดอกสองดอกครับมันออกเหยียบมาตรงนี้ เห็ดแดงก่อดอกแรกหลังจากไม่ได้เก็บมานานเลยครับทุกคน โอ้ยเจอดอกแรกก็เจอดอกสวยเลย
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
เห็ดบดดินครับผม หมดแล้วนะสาวเปียเห็ด
ค่ะหมดแล้วค่ะเห็ดบดดิน วันนี้น่าจะ มีคนได้ก็ได้ไม่เยอะแล้วค่ะ
ได้ก็จะได้ดอกแก่ครับผม
ใช่ค่ะ
หมดแล้วครับ อู้ทุกคนยังหลงเหลือดอกสวยให้บ่าวไทยกับสาวเปียได้เก็บครับ
มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ ดอกใหม่เนาะดอกที่ออกทีหลัง
ดอกเล็กเพิ่งโตหมานอยู่นะครับทุกคนวันนี้ครึ่งตะกร้าแล้วครับสารพัดเห็ดเลยวันนี้เห็ดผึ้งเห็ดรวมครับ เห็ดขาวดินเห็ดแดงหนา เห็ดกอแดงเห็ดละโงกบาน เห็ดผึ้งแดงทุกคน โอ้ดูน้องออกแบบนอนๆนะครับทุกคนเห็ดผึ้งมองดำ
เห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดผึ้งน้ำอ้อยดำค่ะ สวยมากเลยค่ะ
เห็ดผึ้งดำดอกแฝดทุกคน เห็ดผึ้งมองดำทุกคน ดอกสวยๆเลย รสชาติก็เหมือนเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเลยเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนกัน
แค่ว่าสีดำกับ
ชนิดเดียวกันแต่คนละสี
แบบที่เราเก็บปกติมันจะสีเหลื่อมๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มองดำครับทุกคน ดอกดำจริงๆผึ้งดำทุกคน ดอกสวยมาก ผึ้งข้าวคำครับทุกคน
อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้ทุกคนเห็ดหลังเขียว
เห็ดเนี่ยแหละค่ะออก
สวยมาก
แต่ดอกสวยๆเลยค่ะ
โอ้โหทุกคน โอ้โห
ขา เห็ดหลังเขียว
ออนซอนเห็ดมากพี่น้อง
สมบูรณ์มากเลยค่ะ
โอ้ทุกคนดูดอกเห็ดดิครับ โอ้ย ออนซอนเห็ดมากเลยทุกคน
มีแต่เขียวๆเลยค่ะสวยๆเลย
เห็ดหลังเขียวครับทุกคนแบบบานๆแต่บานสวยมากทุกคนบานแข็ง โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆทุกคนหมานอยู่นะครับทุกคนวันนี้ ดูครับ เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับทุกคน เห็ดผึ้งดำทุกคนดอกเล็กกระปิดลิด อ้วนท้วมน่ารักมาก เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของพวกผมกันครับผมหมานอยู่ครับทุกคนวันนี้ เห็ดเริ่มหมดแล้วครับ ออกห่างแน่แล้วครับทุกคน ต่อไปผมว่าน่าจะเป็นพวกเห็ดหลังเขียว เห็ดขาวดิน เห็ดแดงหนา เห็ดแดงช้ำอะไรแบบนี้ครับ เห็ดแป้ง เห็ดหลังแร่ เห็ดอ่องนก ออกต่อ น่าจะเป็นพวกเห็ดดินนะครับ วันนี้ก็จะได้เป็นพวกสารพัดเห็ดผึ้งเลยนะครับ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งแดง เห็ดบดดิน เห็ดผึ้งหน้าห่อ เห็ดผึ้งมอง เห็ดผึ้งมองดำ หมานอยู่ครับทุกคนวันนี้เห็ดละโงกก็ได้อยู่ 2-3 ดอกครับ แดงดงครับผม เห็ดละโงกเหลืองก็ได้อยู่ครับ เห็ดละโงกขาวก็ได้ เห็ดละโงกขาวบานครับ ดอกใหญ่ๆเลย วันนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับทุกคน เกือบเต็มตะกร้า สารพัดเห็ดเลยครับวันนี้ เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกผมต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ